สำหรับ อี พี สิบสอง นี้ บอกเลยว่าเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์ The Only One Season หนึ่ง แล้วนะครับ บอกเลยว่าจะออกแนวเศร้าๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนท้ายคลิปเนี่ย ผมจะมีพูดเกี่ยวกับซีซั่นสองด้วยนะ หลังจากที่ อี พี ที่แล้ว น้องเซิ่งว่างรู้สึกตัวเองแล้วว่าในใจมีแต่พี่เจียงเทียนเต็มไปหมด ก็ได้พยายามหักห้ามใจตัวเอง ให้คิดกับพี่เจียงเทียนว่าเป็นแค่พี่ชายนะครับ น้องนอนคิดทั้งคืนจะนอนไม่หลับ ขอบตางี้ดำคล้ำจนใครหลายคนทักเลยล่ะครับ แต่น้องก็บอกแค่ฝันร้ายเฉยๆเลยนอนไม่หลับน่ะ ตอนค่ำน้องนั่งดูหนังผีกับเพื่อน ซึ่งเพื่อนเนี่ยออกแนวขี้กลัวตกใจผีอยู่ไม่น้อยเลยนะ ส่วนน้องเซิ่งว่างเราเนี่ยก็นั่งเฉยไม่ตกใจอะไรเลยสักนิด แล้วสักพักน้องก็เดินหยิบของกินในครัวครับ ระหว่างนั้นพี่เจียงเทียนก็เข้ามาสนทนากับเพื่อน จะรู้ว่าน้องไม่ใช่คนขี้กลัวอะไรเลยนะ พี่เจียงเทียนเลยหวนคิดถึงตอนที่น้องบอกว่ากลัวจนชวนพี่มานอนเตียงเดียวกัน แสดงว่าตอนนั้นน้องเขา <laughs> โอ้ my god น้องเซิ่งว่างของเรานี่ร้ายจริงๆด้วย รุ่งเช้าของวันถัดมาเป็นวันทดลองสอบของทางโรงเรียนนะครับ น้องเซิ่งว่างวันนี้ก็บึ้งตึงมาเลย บอกรู้สึกไม่ค่อยดี น่าจะทำข้อสอบไม่ค่อยได้ ดูน้องยังคิดไม่ตกเรื่องของพี่เจียงเทียนอยู่เลยล่ะครับ แล้วพอผลสอบออกมาก็เป็นดังนั้นครับ น้องสอบได้อันดับที่หลุดจาก สามสิบ อันดับแรกของทางโรงเรียน เลยต้องหลุดจากห้อง A ไปอยู่ห้อง B อย่างน่าเสียดาย ทำเอาทุกคนแปลกใจเลยล่ะครับ ว่าทำไมน้องเซิ่งว่างถึงสอบได้อันดับแย่ เพราะขนาดเกาเทียนหยางยังได้ที่ สามสิบ เลย เหตุการณ์แปลกประหลาดมาก จนสร้างความตกใจให้แก่ทั้งเพื่อนน้อง และบรรดาคุณครูเลยล่ะครับ เมื่อน้องย้ายไปอยู่ห้อง B เนี่ย พี่เจียงเทียนของเราก็เศร้าคิดถึงน้องเลยนะครับ อีกทั้งพี่ยังจับได้อีกด้วยว่าน้องเซิ่งว่างเนี่ยจงใจทำข้อสอบให้ได้คะแนนไม่ดี ซึ่งที่น้องทำไปเนี่ยเพื่อที่จะได้ตกไปอยู่ห้อง B และตัดใจจากพี่เจียงเทียนได้นะครับ อีกอย่างตัวน้องอ่ะคิดมาดีแล้วว่าจะทำอย่างนี้ เพื่อให้ได้ห่างกับพี่เจียงเทียน และจะได้เริ่มต้นอะไรอะไรใหม่อีกครั้ง แต่ก่อนที่น้องจะย้ายห้องไป พี่เจียงเทียนก็บอกกับน้องเซิ่งว่างนะครับ ว่าขอให้หนหน้าทำคะแนนสอบให้ได้ดีๆนะ เพื่อที่จะได้กลับมาอยู่ห้องเดียวกันอีกครั้ง ก็ตอนนี้เนี่ย ตอนดูจบทำผมเอาทั้งเศร้าทั้งซึ้งเลยล่ะครับ มาเวเศร้าเฉยเลย ก็ไม่คิดไว้แล้วบ้างว่าอาจจะมาเวเวเนี่ย แต่พอเกิดขึ้นจริงก็แอบหน่วงเหมือนกันนะ ส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่ได้อ่านนิยายเลยนะครับ กะว่าจะรอดูจบซีซั่นหนึ่งแล้วค่อยไล่อ่านอีกทีหนึ่งเพื่อความ fresh ของเนื้อหา ก็เลยอึ้งเต็มๆไปเลยแหละครับ แล้วก็คิดว่าหลายๆปมอะยังไม่ได้รับการคลี่คลายอยู่เยอะเลยนะในตอนเนี้ย ส่วนตัวผมว่าตอนเนี้ยเล่นประเด็นน้องพยายามตัดใจจากพี่เยอะเลยนะ จะทำสายอินง่าย อารมณ์ร่วมเยอะอย่างผมเนี่ยซึมเลย ตอนนี้ผมแอบไม่ชอบความที่เล่นกับความหน่วงเยอะอะครับผม กลับไปชอบที่มันเป็นตอนสุดท้ายด้วย เสียดาย ก่อนจะพูดถึงข่าวซีซั่นสอง ผมขอพูดความในใจกับซีรีส์เรื่องนี้หน่อยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์วายที่ผมชอบมากอีกเรื่องนึงเลย ผมชอบความที่ความสัมพันธ์มันอะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ และมีการสร้างเส้นเรื่องของตัวละครอื่นด้วย อีกทั้งโทนเรื่องก็สบายๆดีนะครับผม ส่วนตัวผมให้เรื่องนี้ทัดใจผมเท่า Addict Heroine ต้นฉบับที่ของจีนเลยนะ ที่ทัดใจผมมากๆอีกเรื่องนึงเลย ต่อจากเนี้ยก็คงเหงาๆหน่อยที่ตอนใหม่ไม่ออกมาทุกวันพุธพฤหัสให้ได้ติดตามชมแล้วอะครับผม มาคุยกันในเรื่องข่าวซีซั่นสองดีกว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ที่ไทเปเขามีจัดงาน mini fan meeting กันด้วยนะ มีทั้งนักแสดงจาก The Only One และ First Note of Love มาร่วมในงานนี้ด้วย ทางผู้กำกับ The Only One ก็มีบอกว่ากำลังเจรจาเพื่อทำซีซั่นสองอยู่ เพราะกระแสตอบรับดีมากเลย แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งที่ผมเห็นมาตั้งแต่ตอนต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้ว ข่าวบอกว่าผู้กำกับอะบอกว่าสคริปต์ซีซั่นสองเนี่ยเขียนเสร็จแล้วนะ และแถมมีฉากจูบอะไรอย่างเงี้ยเยอะด้วย <laughs> ก็อยากเชิญชวนให้ร่วมกันสนับสนุนดูเรื่อง The Only One นี้ทางช่องทาง Official นะครับผม ผ่าน Netflix WeTV Viki iQIYI และ GagaOOLala นะครับ จะได้ช่วยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้นักแสดงและทีมงาน รวมไปถึงเพิ่มอัตราการได้ดูซีซั่นสองด้วยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยตอนเปิดตัวตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าที่ไม่ค่อยมีโปรโมทอะไรนัก เพราะผู้กำกับบอกว่างบโฆษณาหมดแล้วครับผม เลยมาแบบเงียบๆอย่างที่เราเห็นกันเลย ก็คงต้องใช้พลังแฟนคลับอย่างเราเนี่ยช่วยกันดันแล้วแหละ และขอบคุณทุกคนที่ซับและเข้ามารับชมและร่วมติดตามชมซีรีส์ The Only One กับทาง Manypocket ด้วยนะครับ ผมจะทยอยรีวิวเรื่องอื่นๆรวมถึงติดตามข่าวของเรื่อง The Only One เนี่ยเรื่อยๆเลยนะ ขอพลังบวกจะอยู่กับคุณ และพบกันใหม่สวัสดีครับ